ปลาตัวเดียวมึงอ้วกแตกให้มัน
สวัสดีครับหมีสะพายเป้ อี พี ที่สามนะครับวันนี้มาลุยกันที่กระบี่นะครับเป็นหมายสังกับ เรือดิ่งล้อซิ่งนะครับ ตอนนี้อัดโดยน้ำคันควายนะครับก็อัดกับปลาช่อนทะเลอยู่นะครับ อ๋อนี่ไม่ใช่คันของเขาที่ลืมไป
ใช่ใช่คันยืมน้ำคันยืม
คันยืมน้ำคันยืมน้ำคันยืม นี่นี่นี่เอ้า
เอ้ย
คากล้องเลยครับผมไม่เกี่ยวนะครับ
นี่จะเป็นอันนู้นนะผม มั่วไปแล้วเนี่ย
ผมแย่เลยนะครับผมแย่
โอ้พงพัดครับกับ โอ้ นี่ครับ งัดงัดเอาฟิวหน่อยเอาฟิวหน่อยเออเห็นเงาแล้วเห็นเงาแล้ว เห็นเงาแล้วครับโอ้ฮอตจังเลยครับโอ้ โอ้ย ครับโอ้ยจากที่มันมือมันนานครับ นี่นะครับโอ้โห มือง่วยอีกแล้วไอ้น้ำ
ใช่เกี่ยวสายต้อง
มึงติดรังบออ่ะ
ต้องหนึ่งติดต้องหนึ่งติดสายต้องหนึ่ง
เอาแล้วครับ
เดี๋ยวอันไหนนอนไหน
รอไปเดียวหนึ่งขาดแล้วยังไม่เหยียดแม่มารประจนจริงกู ตัวอะไรครับตัวอะไร
ตันเลย
เอาแล้วครับชอนเลของเขานะครับ ไปเกาะกลางก็ไม่โดนครับโอ้โหมาฝั่งนี้โดนแล้วนะครับโอ้ลูกจอนก็เอาแล้วจังหวะนี้ ไม่รูปเริ่มไม่ต้องถ่ายไปแล้ว
ผมแย่เลยนะครับผมแย่เลยผมแย่เลย
เรือแกงเรือแกง ตัวนี้ใครทืบเรือทืบได้เลย วิ่งตายอยู่
มีเอลเฮเอลของมันแล้ว
มันจะไปเรื่อย
แต่กูว่าถ้าว่าตกอันดามันมันต้องใช่นู่นพี่วะ
เนี่ยอันนี้กำลังดี
เก็บเขียนมาแล้วครับเนี่ยกล้ามขึ้นมาแล้วผมบอกเลยกลับไปทริปเนี้ย
ไอ้ยา
มากับดิ่งล้อซิ่งนี้ตายเลยนะผมบอกเลยถ้าไม่ฟิตมานี่ไม่
ไอ้ยา
ปลาไม้ปลาหัดอะไม่ใช่ปลา
ไหวเลยนะ
ไอ้ยานี่ครับนี่ครับ เออ คนแบ่งคนแบ่งปลาที่เลี้ยงเอาไว้นะครับ <laughs> นี่ครับไตครับนี่ เดี๋ยวผมให้เครดิตเลยไอ้ยา
ปลาตัวอย่างใหญ่
ใหญ่นะครับ นี่ ตัวนี้ครับต้องใส่คาดเอวเลยนะครับนี่
อ่าเป็นเป็นไม้สองนะครับต่อจากเจ้าของคันมาอีกทีนึงครับ
อ๋อครับนี่ครับไม้แรกนั่งหมดเหงือกอยู่นู้นครับ
พี่โอทุกวันนี้พี่สู้เพื่อเรา
<laughs> เอาละครับสลบเหมือดไปหนึ่งครับ วิโอพี่พูดเองนะ
เอาครับ มาต่อที่น้องบิวต่อนะครับไม้สามนะครับ ไม้แรกพี่โอไม้สองอาร์มไม้สามน้องบิวนะครับ ไม้สามนี่น่าจะเหนื่อย ฮะ น้ำไม่มาน้ำไม่มา น้ำไม่มาหนึ่งตาย
ต้องจอดต้องจอดตอนอัดรักเต็ก
อันเส้นพอรถอะไรอย่าง
ไปต่อใช่ไหมครับไปต่อใช่ไหมครับ
เดี๋ยวไม่ก็รักกับปลาเนี่ยแหละ
พอรถตึ้งแบบไอเราก็หักดีไปเว้ย
ไอ้แบบว่ามันอย่างเร่งๆว่า ตีละ ไม่หรอก
เพราะพี่บอกให้ใจเย็น
ประมาณ
ปลาขึ้นต้องแดกสปอนเซอร์เลย
สิบอยู่แล้วยี่สิบ
หนึ่งหลบ
ถ้าไม่ยี่สิบก็สิบเก้า
หัวเดียว
ครับ อย่าว่า
กินคู่ครับกินคู่ มีมีมี ไม่มี
ทีละสองร้อย
ไม่มีเหยื่ออะไรสองร้อย หยิบเลยนะนี่ นี่ของพี่สีฟ้านี่
ก็ว่าหวานเย็นเหมือนก็หวานเย็นละ
กินคู่เลยนะครับ โอ้ใช้ได้เหมือนใช้ได้
ลากมาลากมา น้ำตายแล้วเดี๋ยวมันเต็มปากอยู่ เดี๋ยวไม่ถึงลูกพี่ ได้ก็ เดินล่าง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 ให้หน่อย ได้คนเดียวได้เลยไหมนี่
มาดิ
ได้ได้คนเดียวไหมไม่ได้ปลา
ได้ได้ปะ เอามาได้นี่
เอายัง
หืม
ไม่โกโปรนี่สะใจจริง
อืม ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว หมดแล้วหมดหมดแรงแล้ว
ตัวใหญ่วะ ทำไมหัวมันใหญ่ยังวะ
เอา